Tokyo. Always. Three. Oshin.
สวัสดีค่ะ คือตอนนี้นะคะ วันนี้เราจะมาพามาเที่ยวที่ เที่ยวที่นี่เว้ย Public Stand ก็คือแบบนี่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 ค่ะชี้ชี้ชี้หนึ่งพันเยนโนมิโฮไดเว้ย ก็คือแบบกินได้นั่นเลยจ้าหนึ่งพันเยนกับสามพันเยนนะจ้า เดี๋ยวเขาจะพาไปดูข้างในไป
ที่นี่นะคะชื่อ The Public Stand นะคะ ก็คือสามารถมาได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเก้งกวางนะคะ ในราคา หนึ่งพัน เยนกับ สามพัน เยนนะคะ ดื่มอะไรก็ได้ในร้านนะคะทุกคนดื่มได้ไม่อั้นเลยจริงๆ ภายในร้านนะคะจะไม่มีโต๊ะให้นั่งนะคะทุกคนทุกคนจะต้องยืนค่ะเนี่ยบางทีมันจะมีแบบโต๊ะหลงเหลือบ้างอย่างเงี้ยแต่มันต้องใช้ร่วมกับคนอื่นอะเราจะเปิดโต๊ะเองแบบเหมือนผับที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะจ๊ะคือต้องยืนปนๆกัน บรรยากาศข้างในนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าก็จะเปิดเพลงทุกแนวนะคะเช่น J-pop และทุกคนก็จะโยกประมาณนี้นะคะประหนึ่งว่ากำลังดูคอนเสิร์ตอยู่จ้าวัซัน <laughs> คือทุกคนก็จะแบบเมามันประมาณนี้นะคะ enjoy life มากเลย และเพื่อความคุ้มนะคะเราก็ต้องชนแก้วนะคะคอยเติมเครื่องดื่มอยู่เรื่อยๆนะคะไม่ให้แก้วพร่องนะคะนะคะจะได้คุ้มนะคะเพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจที่แบบว่าดื่มได้ไม่อั้นนะคะดื่มอะไรก็ได้ค่ะดื่มน้ำเปล่ายังคุ้มเลยอะทุกคนเอาจริง กินไปเลยกินจนร้านปิด ไม่เมาให้รู้ไปจ้าโอ้บรรยากาศก็คือประมาณนี้นะคะก็ต้องคอยเดินมาต่อแถวเติมน้ำเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆร้านทุกคนก็จะคอยตกคอยต้องสายตานี่คือต้องกวาดดูนะจ๊ะว่าตรงไหนเด็ดตรงไหนดีก็พุ่งชนเข้าไปเลยค่ะ แต่ถ้าเหนื่อยก็พักก่อนได้นะคะไม่ว่าพักดื่มน้ำปัสสาวะก่อน <laughs> แล้วเมามอยเบาๆนะคะรอสอดส่องผู้โต๊ะข้างๆงานดีด้วยอย่าสบตาค่ะอย่าสบตาคนนี้ใจสั่น <laughs> รอบข้างก็คือผู้ชายเยอะนะผู้ชายเยอะมากจริงๆผู้หญิงน้อยอะจริงโอ้จู่ๆนะคะก็มีหนุ่มมาขอให้เพื่อนของโอชินถ่ายรูปให้นะคะโอ้ยแซ่บๆ
It's me.
Please say something. I am a YouTuber.
You are YouTuber? Okay. Uh, okay. Uh,
名前は
I'm uh, I'm Japanese.
Uh, yeah, Japanese.
Okay. Uh, okay. Now, Doma. Doma. R Y O M A.
อ๋อชื่อชื่อ
Doma. Okay. Now, from now,
From now?
I tell you.
Uh, what?
Uh, Good Japanese thing.
Okay.
Okay.
What where, where, where? โอ้โห Good Japanese thing. Are you?
Uh, in Japan, in Japan,
อ่า
in Yamanashi Prefecture.
อ๋อ <laughs> Okay, okay.
Uh, Tokyo
Tokyo?
always drink
เออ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 
and always
เออ
I'm in Tokyo. And I'm in Japan.
เอ้ย come on, come on.
If if you go Japan,
เออ
please tell me. Please tell me.
Okay, okay.
Okay, now
I will tell you now.
I tell you
เออ
my Instagram I D R
R
Y
Y
O
R Y O
U M A
N A
zero four one six.
Okay. Okay, we gonna go, we gonna go.
Come on.
Bye bye. Bye bye. อุ้ยตายใครอะ
会える会える。
อะไรเหรอ
また会おうね、本当に。
เออ
今までありがとう。
ให้ say hi
え、誰誰誰誰誰誰。
ฮะ
かわいい。今までありがとうね。
บ๊ายบาย卒業おめでとう卒業おめでとうございます
งานเลี้ยงนะคะก็ย่อมมีวันเลิกลานะจ๊ะโอชินและผองเพื่อนก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ นี่ก็เป็นทางเดินบรรยากาศระหว่างที่เรากำลังจะเดินออกจากร้าน Public Stand นะจ๊ะคนแน่นมาก ผู้หญิงเริ่มทยอยมาละ ผู้หญิงเริ่มทยอยมาหาเหยื่อแล้วจ้ะ ตอนนั้นนะคะก็เวลาแบบน่าจะประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะคือคนก็คือเริ่มมาต่อแถวนะจ๊ะก็คือร้านนี้ไม่ปิดค่ะเปิดยันเช้านะคะถึงแม้จะเป็นช่วงโควิดก็ตามไม่แคร์สื่อนี่ก็เป็นรายละเอียดค่าใช้จ่ายอื่นๆใดๆเกี่ยวกับร้านนี้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอชินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ